สวัสดีค่ะทุกคนเห็นวิวทะเลเมื่อกี้ใช่ไหมคะตอนนี้นะคะ ก็อยู่ที่คาเฟ่อเมซอนริมเลที่จังหวัดชลบุรีนะคะ สาขาสะพานชนมาศวิถีนะคะ อันนี้ก็คือรอบๆร้านนะคะนะ เดี๋ยวจะพาออกไปดูบรรยากาศข้างนอกนะคะทุกคนคือของจริงคือแบบว่าวิวดีมากเลยนะคะ
Wow.
มีรอบทะเลอยู่รอบๆนะคะ และราคาที่นี่ราคากาแฟเครื่องดื่มอะไรเหมือนกันเท่ากันเราก็มานั่งดูบรรยากาศข้างนอกชิลๆนะคะ ข้างในก็จะเป็นห้องแอร์นะคะ ถ้าใครไม่อยากห้องแอร์ก็มา พบปะผู้คนนั่งคุยสมาคมสังสรรค์ข้างนอกได้นะก็นี่เลยนะคะ ให้ดูนะคะที่นี่นะคะก็จะเป็นน้ำทะเลนะคะ เป็นแบบว่าแต่ว่าไม่สามารถเล่นได้นะคะ ก็เป็นเหมือนแบบเรือประมงเนาะเป็นสะพานแบบสำหรับคนที่ออกหาปลาหาปูหาหมึกหาหอยหากุ้งอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เขาก็จะมากันที่ตรงนี้นะคะ สะพานชนมานะอันนี้นะคะ ก็วิวดีมากๆเลยนะคะ ก็คือเดินทางง่ายนะคะนะ ตอนนี้ก็ลดแล้วนั่งสักพักหนึ่งนะคะ เห็นตัวอะไรยิบๆมองไกลๆนะคะ
Wow.
ก็เลยซูมเข้าไปดูนะคะอ๋อที่ไหนได้มันเป็นปูนะคะ ปูทะเลแบบเห็นแล้วเปรี้ยวปากอยากจะไปโดนกินมากเลย ถ้าใครจะเดินทางไปเที่ยวชลบุรีนะคะ อยากแวะดื่มน้ำดื่มกาแฟนะก็แนะนำที่นี่เลยจ้า ไหนๆเราก็มาที่ชลบุรีแล้วนะคะ จะมาแวะกินกาแฟอย่างเดียวไม่ได้นะ เราก็กำลังจะเดินทางไปที่นี่ต่อเลยค่ะ คือสะพานปลาบางแสนนั่นเองมีป้ายบอกนะคะ ด้านหน้าทางนะคะ เราก็เลี้ยวเข้าไปเลย และตอนนี้นะคะ ก็กำลังจะเดินเข้าไปสถานแสดงว่าเรามาผิดเวลาใช่ไหมเหมือนบางร้านจะยังไม่ค่อยเปิดนะ แต่ก็ และก็ยังไม่มีคนเดินด้วยนะนี่จะเป็นที่นั่งสำหรับคนที่สั่งอาหารนะคะ
Wow.
แบบเมื่อยๆนะคะ ก็มานั่งกินตรงนี้ได้เลยนะคะ ที่นี่ส่วนใหญ่นะคะ จะเน้นเป็นของญี่ปุ่นนะคะ คือแบบน่ารักคิคุอันโนเนะ คิเมะโนโตะมากเลยค่ะนะคะ แบบมีแต่ขนมน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยนะคะเดี๋ยวจะไปสะดุดขนมนะ ก็ไปเจอขนมอันนึงน่ากินมากเลย ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะขนมที่มันเหมือนโดเรมอนใช่ไหมทุกคนนะคะ มันคือขนมอะไรไม่รู้นะคะ เห็นแล้วก็อดไม่ได้ก็จัดไปเลยค่ะวันนี้นะคะ4ชิ้นคือราคาก็คือไม่ได้แรงมากนะ ทุกคนก็กินได้แต่กินได้ไม่บ่อยนะคะนานๆทีนะใครมาเที่ยวก็จะลองแวะดูนะคะ คือมีแต่ของน่ากินเยอะแยะไปหมดละลานตะการตานะคะ อันนี้เราก็จะมาเดินกันต่อไปเลยนะคะ เดินเรื่อยๆเลยนะคะ ก็ดูเรื่อยๆเลยเลือกของกินไม่ถูกเลย อันนั้นก็อยากกิน อันนี้ก็อยากกินนะคะ แต่ถ้าซื้อไปแล้วกินไม่หมดเนี่ยแหละมันเสียดายตังค์เนาะนะคะ ก็นึกถึงตอนที่เราทำงานหาเงินนะคะ กว่าจะได้แต่ละบาทนะคะ ก็ได้ผมงอกมาหลายเส้นอยู่เหมือนกันนะ มีหมดเลยนะ เกี๊ยวทรงเกี๊ยวซาติ่มซงติ่มซำอะไรแล้วแต่นะคะ ไอศครีมนะคะ ของญี่ปุ่นแบบส่วนใหญ่จะเน้นของญี่ปุ่นล้วนๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะก็จะถึงจุดที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ take a photo เหรอ ใช่ ที่สำหรับแบบว่าจุดเช็คอินนะคะ เด็กๆ เด็กน้อยทุกคนก็สามารถนะคะ มาถ่ายรูปได้เลยนะ เห็นไหมคะ คนใหญ่จะเป็นคนญี่ปุ่นอย่างที่บอกเนาะอันนี้เขาก็มานั่งกิน นะคะ ก็พักผ่อนกันนะ ขอหยุดพากย์เสียงสักแป๊บนึงนะคะ เผื่อทุกคนอาจจะรำคาญเสียงเรานะคะ อยากฟังเสียงบรรยากาศสดๆนะ ไอ้ทุกคนเจอของโปรดแล้วนะคะ กุ้งดองซีอิ๊วว้าว
เอากุ้งดองซีอิ๊ว เดี๋ยวนะ เพิ่มสาหร่ายเอาข้าวญี่ปุ่น นี่เอาไป
ตอนนี้นะคะก็เดินกันเมื่อยๆร้อนๆเนาะเซลฟี่มาเรียบร้อยนะคะนะเราก็มานั่งพักกินไอติมโมจิเย็นๆให้ชื่นใจก็คือตอนนี้หิวแล้วนะคะกว่าจะไปกินก๋วยเตี๋ยวดูดีนะคะต้มยำที่ร้านเด็ดที่บางแสน search ไปเลยนะคะเปิด GPS หรือ Google ได้เลยเจอแน่นอน เด็กมหาลัยก็จะมากินกันเยอะนะร้านนี้ขึ้นชื่อมากๆอันนี้ก็รายการเมนูนะคะมีอันนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูเด้งนะคะของแฟนนะคะสั่งนะคะนะแล้วก็ของเรานะคะก็จะมีสั่งเป็น ต้มยำสามหมูนะคะก็จะมีหมูแดงหมูเด้งนะคะแล้วก็ หมูตุ๋นนะคะแล้วก็อันนี้ก็ของแฟนอีกนะคะเป็นต้มยำน้ำใสโบราณนะคะคือสั่งมาตอนหิวหรือยังไงนะของแฟนนะคะเหมาไปเลยนะคะ2ถ้วยนะคะ คือน่ากินมากนะคะสำหรับวันตอนนี้นะคะก็ขอตัวไปกินก่อนนะคะวันนี้ก็ครึ่งวันนะคะสำหรับชลบุรีกับทริปบางแสนนะคะนะทริปหน้าจะไปที่ไหนนะคะกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยแล้วเจอกันทริปหน้าค่ะบ๊ายบาย